กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรวัดใจนะคะแอดมินมาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า แนวทางเข้านะคะนอยพิเศษนะคะ 02 นะคะ หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า ตัววิ่งมานะคะ 0 ส่วนล่าง 07 นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะพี่น้อง 0 มานะคะ ถ้าแอดมินให้เด่น0นี่อาจจะเจาะเข้าบางทีก็ไม่แน่นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครเด่น0นี่มาหมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนนอยปกตินะคะ24นะคะพี่น้องจ๋า24ก็มานะคะ มาตัวตรงนะคะพี่น้องจ๋า ส่วน82นะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมานะคะ8ส่วนนอย VIP 01นะคะ01ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งเข้านะคะพี่น้องจ๋า ส่วนล่าง68นะคะก็หลุดไปนะคะ สรุปเข้ามา1นอยนะคะพี่น้องจ๋า มาบนนะคะนอยปกติมาตัวตรงนะคะพี่น้องจ๋า24นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่3เดือน8ปี64นะคะ แนวทางฮานอย สูตร วัดใจนะคะ วันนี้นะคะแอดมินให้เด่นไปที่1นะคะกับ7นะคะ ส่วนวิ่งนะคะ สายวิ่งนะคะก็จะมี 9 4 5 8 นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ เรามาเจาะ1กันนะคะก็จะมี 1 1 นะคะ 1 6 1 7 นะคะ ส่วนเด่น 7 นะคะก็จะมี 7 0 7 7 7 4 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี 7 2 3 1 1 4 นะคะ ชุดกัน ส่วน 3 ตัวนะคะพี่น้องจ๋า 3 ตัว ชุด 3 ตัวนะคะ 3 ตัวให้แค่ 2 คู่นะคะ ลองดูเฉยๆนะคะพี่น้องจ๋าไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคะพี่น้อง 2 6 2 5 1 5 นะคะ 3 ตัวมีแค่นี้นะคะพี่น้องตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี 16 นะคะ 70 นะคะ 14 นะคะ 77 นะคะ ส่วน 3 ตัวที่แอดมินชอบก็จะมี 262 นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า